วันนี้มีประเด็นจะมานำเสนอก็คือสกทาคามี สกทาคามีก็คืออริยบุคคลกลุ่มที่สอง ซึ่งละสังโยชน์ได้สามตัวเหมือนกัน เหมือนกับโสดาบัน แต่เพียงแต่ว่าสกทาคามีเนี่ย มีราคะโทสะโมหะเบาบางลง คำว่าสกิเทวะ ก็จะมีคำว่าสกิง สกิงแปลว่าครั้งเดียว บวกกับเอวะ แปลว่าเท่านั้น สองคำมารวมกันก็เป็น เป็นสกิเทวะ ก็แปลว่าครั้งเดียวเท่านั้น ไม่ใช่เทวดาคราวเดียวนะ แปลว่าครั้งเดียวเท่านั้น บางคนเข้าใจว่าเทวดาครั้งเดียวเพราะมันมีคำว่าเทวะอยู่ไง ครั้งเดียวเท่านั้นอีมังแปลว่านี้ โลกังก็คือโลก อาคันตวาแปลว่ามาสู่ ทั้งหมดนี้ก็แปลว่า มาสู่โลกนี้ ครั้งเดียวเท่านั้น ทีนี้คำว่าโลกที่มันเตเคยอธิบายไป ขันธ์ทั้งห้านี่แหละคือโลก แต่อริยบุคคลเนี่ยเขาจะไม่ไปเกิดที่เปรตเดรัจฉานนรกแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็เลยตีแคบลงมาละโลกก็เหลือแค่สองโลก เทวดาหรือมนุษย์ พอดีท่านเคียงไปเจอพระสูตรนึง ซึ่งมีคำตอบได้เลยว่า โลกนี้คือโลกไหน ตรงนี้จะชัดเจนมาก ประเด็นแรกเนี่ยคือสกทาคามีโหติเนี่ย อันนี้บอกสถานะก่อนว่าเป็น คำว่าโหติแปลว่ามีหรือเป็น เป็นสกทาคามี สกะก็คือครั้งนึง บวกกับอาคามีก็คือกลับมา ก็คือเป็นผู้กลับมาอีกครั้งนึง อันนี้คือสถานะของเขา
พันเตขอโอกาสครับ สมมุติว่าเป็นจากปุถุชนเราเนี่ยตั้งใจปฏิบัติจนกระทั่งเป็นสกทาคามีแล้วพอเป็นสกทาคามีแล้วเนี่ยคุณสมบัติต่อไปก็คือจะกลับมาอีกครั้งเดียว
สก ทาคามี อ่า อีกครั้งนึงมาโลกนี้อีกครั้งนึง
อีกครั้งหนึ่งครับ
นั่นแสดงว่าเกิดอีกสองครั้ง ก็คืออย่างพ่อของนางมิกสาลาอยู่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วก็เพื่อนของพ่อนางมิกสาลาไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์แต่ยินดีด้วยภรรยาของตน
ท่านเตครับขอโอกาสอีกนิดนึงครับจากปุถุชนแล้วเป็นสกทาคามีเนี่ยสกทาคามีเนี่ย หลังจากที่ปุถุชนแล้วเกิดเป็นสกทาคามีเนี่ยสกทาคามีนี่คือต้องเป็นเทวดาเท่านั้นถูกไหมครับ
เทวดา อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะ
ครับ
แต่ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยในมิกสาลาสูตรเนี่ย คือพ่อของนางมิกสาลากับเพื่อนของพ่อนางมิกสาลาเนี่ย
ครับ
ได้เป็นสกทาคามีได้กายชั้นดุสิต
ขอโอกาสครับพ่อของนางมิกสาลาเนี่ยก็คือ จากปุถุชนที่ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์นะครับละสังโยชน์สามได้ไปเรียกสกทาคามีคือไปเป็นเทวดาละ
ใช่เออ ใช่
แล้วหลังจากเป็นเทวดาเสร็จก็อีกหนึ่งคราวที่จะต้องมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ก็กลับ กลับมาเกิดอีกครั้งนึงเดี๋ยวนี้จะเฉลยว่าโลกไหน อายุของเทวดาชั้นดุสิตเนี่ย ที่องค์ตรัสไว้กับนางวิสาขา ในอุโบสถสูตรแหละ สี่ร้อยปีอันเป็นของมนุษย์ เป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่งของเทวดาชั้นดุสิต คือเราผ่านไปสี่ร้อยปีเนี่ย เทวดาชั้นดุสิตแค่คืนเดียวกับวันเดียว โดยราตรีนั้นสามสิบราตรีเป็นหนึ่งเดือน โดยเดือนนั้นสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี โดยปีนั้น สี่พัน ปีอันเป็นทิพย์ เป็นประมาณอายุของเทวดาชั้นดุสิต ก็ตีเป็นปีมนุษย์ก็ประมาณห้าร้อยแปดสิบสี่ล้านปีมนุษย์ ตอนนี้ผ่านไป สองพันหกร้อย ปีเอง แสดงว่าท่านก็ยังอยู่อยู่ พ่อของนางวิสาลา แล้วก็จะรอกลับมาเกิดอีกครั้งนึงแล้วก็จะเป็นอรหันต์ อ่าอันนี้คือผู้ที่ได้สกทาคามี อันนี้เราทราบอายุแล้วนะ ทีนี้มาดูว่าโลกนี้คือโลกไหน ตรงนี้พระสูตรนี้ชัดเจนนะ พระองค์ตรัสว่าภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดเหล่าหนึ่งเชื่อมั่นในเรา บุคคลเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ บุคคลห้าจำพวกที่สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเชื่อมั่นในโลกนี้ อีกห้าจำพวกละโลกนี้ไปแล้วจึงเชื่อมั่น ตรงนี้คำว่าเชื่อมั่นตรงเนี้ยเราจะงง คำว่าเชื่อมั่นตรงเนี้ยภาษาบาลีคือนิฏฐา คำว่านิฏฐาไปดูความหมายของคำว่านิฏฐา นิฏฐาแปลว่าความออกตั้ง ความเข้าใจความตกลงความสำเร็จเห็นไหม อวสานก็คือที่สุดจบ นั่นแสดงว่านิฏฐาเนี่ยคือจบแล้วคือนิพพาน ก็คืออยู่จบพรหมจรรย์แล้ว นะ แต่ตรงนี้เขาแปลว่าเชื่อมั่นในเรามันก็เลยจะงงๆนิดนึงนะภาษาไทย อันนี้ในส่วนตัวพันเตคิดว่าน่าจะควรจะแปลว่า คือบุคคลห้าจำพวกที่สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเนี่ยก็คือจะจบในโลกนี้ ก็คือจบเป็นอรหันต์ในโลกนี้ แต่อีกห้าพวกเนี่ยละโลกนี้ไปแล้วจึงจะจบ แบ่งสองกลุ่มนะ ก็คือคำว่าอิทะเนี่ยก็คือแปลว่าโลกนี้โลกมนุษย์นี่แหละ แต่ถ้าอีกห้าพวกเนี่ยต้องตายนู่นไปจบที่เทวดา อันนี้เราเข้าใจนะมีสองพวกนะ พวกที่จบในมนุษย์กับพวกที่จบที่เทวดามีสองกลุ่ม ทีนี้มาดูว่าพวกที่จบในมนุษย์มีใครบ้าง บุคคลแรกก็คือโสดาบันผู้สัตตคตุปรมะ ภาษาบาลีคือสัตตคตะปรมัสสะ อันนี้คือโสดาบันเจ็ดชาติ เทวดาบ้างมนุษย์บ้างเทวดาบ้างมนุษย์บ้างเจ็ดคราวแต่ชาติสุดท้ายจะต้องมาจบที่มนุษย์ อันนี้คือกลุ่มบุคคลแรกนะ กลุ่มบุคคลที่สองคือโกลังโกลัสสะ ก็คือ สองถึงสาม ครั้งเฉพาะภพมนุษย์เท่านั้น แล้วก็จะจบเป็นอรหันต์ กลุ่มที่สามเอกพีชิสะ ก็คือเอกพีชีก็คือมนุษย์คราวเดียวเท่านั้น กลุ่มนี้น่าสนใจก็คือสกทาคามิสะเห็นไหม นั่นแสดงว่าสกทาคามีจะต้องมาจบที่มนุษย์ ทีนี้เราได้คำตอบแล้วนะว่าโลกนี้คือโลกไหน ก็พ่อของนางมิกสาลาน่ะเดี๋ยวท่านจบอายุขัยแล้วท่านก็ต้องมามนุษย์อีกครั้งนึงแล้วก็จะได้เป็นอรหันต์ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคือทิฏเถวธรรมเมอรหา ก็คือ อรหันต์ในปัจจุบัน อ่าส่วนบุคคลอีกห้าจำพวก ละโลกนี้ไปแล้วจึงจะจบกลุ่มบุคคลแรกก็คืออันตราปรินิพพายิสะ อันตราปรินิพพายีเนี่ยที่บันเตเคยอธิบายก็คือเป็นผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้ก็คืออยู่ในกลุ่มของอนาคามีนั่นเอง แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นมรรควิธี อันตราปรินิพพายีเนี่ยที่พระองค์เปรียบอุปมาเหมือนช่างตีเหล็ก ตีเหล็กร้อนทั้งวันเลย แล้วก็สะเก็ดไฟกระเด้งออกไปแล้วก็ดับ ที่บันเตเคยอธิบายเรื่องการดูจิต อ่ามันคือมรรควิธีความเร็วความช้าอินทรีย์บารมี คือสะเก็ดไฟกระเด้งออกไปเหมือนเราเจริญมรรคอ่ะ เราเห็นวิญญาณเกิดดับใช่ไหม วิญญาณยังไม่ได้ไปแตะภพเลยดึงกลับมา อยู่ที่กายอย่างเงี้ย เหมือนอันตราปรินิพพายีก็คือจะเป็นกลุ่มที่อินทรีย์แก่กล้าที่สุด ในกลุ่มของละสังโยชน์ห้าได้ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยอุปหัจจะปรินิพพายิสะ อุปหัจจะแปลว่าตกกระทบ คือวิญญาณต้องไปแตะภพก่อน คือวิญญาณต้องไปแตะก่อนถึงจะรู้ตัวไง อ่านรู้ตัวปุ๊บแตะปุ๊บกลับมาอยู่ที่กายใหม่ อันนี้คือกลุ่มที่ที่สอง แต่กลุ่มเนี้ยก็ละสังโยชน์ห้าได้เหมือนกัน กลุ่มที่สามคืออสังขาระปรินิพพายิสะ อสังขาระเนี่ยคือไม่ต้องใช้การปรุงแต่งมากก็คืออย่างพระสารีบุตรอ่ะคือใช้สมาธิ หนักไปทางสมาธิ พิจารณาธรรมะ เห็นอริยสัจสี่ได้ แต่ส่วนสสังขาระปรินิพพายิสะเนี่ย คือเหมือนกับท่านพระโมคคัลลานะ ต้องใช้สัญญามากพวกที่เจริญอสุภสัญญาเจริญมรณะสัญญาอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือพวกสสังขาระ ส่วนกลุ่มสุดท้ายคืออุทธังโสตัสสะอกนิฏฐคามิโนผู้มีกระแสในเบื้องบน คือทั้งห้ากลุ่มเนี้ยพระเจ้าตรัสไว้ว่าเขาต้องละโลกนี้ไปก่อนเขาถึงจะนิฏฐาก็คือจบ เราก็ได้คำตอบว่าสกทาคามีเนี่ยก็คือจบในภพมนุษย์ ที่เรากังขากันอยู่เรื่องสกทาคามีเนี่ยก็มีคำตอบละ โดยพุทธวจนะ อ่ะสมควรแก่เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรานั่งสมาธิกัน ในกรณีนี้ ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าเรา หายใจออกสั้น เมื่อเธอ พิจารณาเห็นเพียงแต่ความบริสุทธิ์ พิจารณาเห็นเพียงแต่การหลุด จากอกุศลธรรมอันเป็นบาป ทั้งหลายทั้งปวงนี้ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์แล้ว ปีติย่อมเกิด เมื่อใจปีติ กายย่อมสงบ เมื่อกายสงบ ย่อมรู้สึกถึงสุข เมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่น เธอนั้น มีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา แผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งอยู่ ทิศที่สองก็อย่างนั้น ทิศที่สามก็อย่างนั้น ทิศที่สี่ก็อย่างนั้น แผ่ไปตลอดโลกทั้งสิ้น โดยประการทั้งปวง ในที่ทั้งปวง ทั้งเบื้องบน เบื้องต่ำ และโดยกว้าง มีจิตประกอบด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อันกว้างขวาง ถึงแล้วซึ่งความเป็นใหญ่ หาประมาณมิได้ ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาทแล้วแลอยู่